อาจิจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ จะบอกได้เลยว่าเปิดประตูได้กว้างมากๆเลยค่ะ ไปค่ะ นี่ นี่ เปิดฟืบขึ้นมาแบบนี้ได้เลย แล้วก็ปิดไปได้เลยค่ะ เขาทำประตูบานใหญ่มากเลยนะ ทั้งฝั่งของเครื่องยนต์ค่ะ ข้อมูลที่เราจะพาทุกท่านไปรับชมกัน เขาเปลี่ยนจากแบต ตัวเป็นนิกเกิลไฮไดรฟ์เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเรียบร้อยแล้วนะ ในตัว Toyota Camry นั่นเองค่ะ ตัวนี้มีโช้คค้ำให้ฝากระโปรงพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ และที่สำคัญเลย เดี๋ยวเรามาดูขุมพลังและการใช้งานกันค่ะ เขาบอกว่าเคลมการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 25 กิโลเมตรต่อลิตรด้วยก็ถือว่าเขาให้มาดีเหมือนกันนะ ปรับเปลี่ยนจาก 23 กิโลเมตรต่อลิตรในรุ่นก่อน ปรับให้ประหยัดขึ้นมากกว่าเดิมอีก ขุมพลังและเครื่องยนต์ที่ให้มาค่ะ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตรไฮบริดค่ะ เครื่องยนต์รหัส A25A-FXS เบนซิน 4 สูบ DOHC 16 วาล์ว 2.5 ลิตรค่ะ 2,487 ซีซี กระบอกสูบคูณระยะช่วงชัก 87.0 คูณ 103.0 มิลลิเมตร กำลังอัด 14.0 ต่อ 1 จีจ่ายด้วยน้ำมันเชื้อเพลิงแบบ Direct Injection ค่ะ จุดระเบิดแบบ Atkinson Circle พร้อมระบบแปรผันวาล์ว Duo VVTi ค่ะ กำลังสูงสุด 186 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 221 นิวตันเมตร ที่ 3,600 รอบถึง 5,200 รอบต่อนาที รองรับน้ำมันสูงสุดแก๊สโซฮอล์ E20 ค่ะ แต่ เมื่อทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าค่ะ Synchronous Permanent Magnet Synchronous Motor ให้กำลังสูงสุด 136 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 208 นิวตันเมตร พ่วงด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนค่ะ แรงดัน 251.6 โวลต์นั่นเองค่ะ จำนวน 68 เซลล์ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ECVT ค่ะ เอาพละกำลังรวมสูงสุดเลยดีกว่าค่ะ อยู่ที่ 227 แรงม้าค่ะ เขาให้มา 227 แรงม้านะ ทำให้ประหยัดมากยิ่งขึ้น เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนหรือว่าพลังงานไฟฟ้าพลังงานตัวแบตเตอรี่นั่นเองค่ะ ปิด วางลงไปแบบนี้ได้เลยก็ถือว่าในโฉมนี้ที่เขาทำออกมากับ Toyota Camry ค่ะ ถือว่าทำออกมาได้สวยด้วยนะ แล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญเลย ที่ทำให้ประหยัดน้ำมันอาจิว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการที่เขาทำตัว รถให้ดูเตี้ยลงใช่ไหมหรือว่าระดับความสูงอยู่ที่ 445 มิลลิเมตรเนี่ย เวลาขับขี่ฝากระโปรงด้านหน้า ความรู้สึกบอกได้เลยว่าแม้ว่าจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ รถคันนี้ก็ยังทำให้ โฉบเฉี่ยวในการใช้งานด้วยนั่นเอง มีมิติมากยิ่งขึ้น อ่ะ ต้องขอขอบคุณค่ะ กับทางโชว์รูมโตโยต้า SPI สาขาราชพฤกษ์ด้วยนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้อาจิได้พาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมกับ Toyota Camry ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ไฮบริดพรีเมียม Luxury ราคา 1,789,000 บาทค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องอาจิ New Car Family กันด้วยค่ะ แต่ถ้าใคร อยากจะออกรถก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดมาได้ที่อาจิ New Car Family ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญลุ้นรับบัตรน้ำมันมูลค่า 5,000 บาทกลับบ้านด้วย และนอกจากนี้ค่ะ วันส่งมอบรถอาจิมาส่งมอบรถให้กับถึงมือคุณลูกค้าเลย ใครที่อยากสนับสนุนเป็นกำลังใจก็ฝากกันด้วยนะคะ วันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ